นายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภาในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศหรือที่ใช้ความรุนแรงวุฒิสภากล่าวว่ากรณีรองหัวหน้าพรรคการเมืองดังล่วงละเมิดคุกคามเพศหญิงหลายคนมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความหลายรายและกระทำซ้ำเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศทั้งในและต่างประเทศมีการวิจารณ์น่าจะมีความผิดปกติทางจิตหรือรสนิยมทางเพศถ้าเรื่องนี้เป็นจริงถือเป็นเรื่องน่าละอายผิดจริยธรรมร้ายแรงกว่ากรณีนางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเป็นการคุกคามทางเพศที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ควรถูกประณามการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงเป็นตัวอย่างได้ดีของกฎหมายป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศหรือที่ใช้ความรุนแรงที่วุฒิสภากำลังพิจารณาอยู่เพื่อป้องกันคนมีความผิดปกติทางจิตเกี่ยวกับเพศไปทำผิดซ้ำบางคนแม้ติดคุกออกมาแล้วยังทำผิดอีกเข้าคุกหลายครั้งไม่เข็ดหลาบสภาจึงออกกฎหมายนี้ให้ใช้มาตรการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดระหว่างรับโทษจำคุกมิให้ทำความผิดซ้ำนายวันชัยกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีมาตรการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดภายหลังพ้นโทษและมีมาตรการคุมขังภายหลังพ้นโทษไม่ให้ไปก่อกรรมทำเข็ญกับหญิงอื่นอีกถึงขนาดทำให้ไข่ฝ่อก็ต้องทำมาตรการเหล่านี้กำลังพิจารณากันอยู่ถ้าใครหรือนักการเมืองคนใดโดนมาตรการนี้เชื่อว่าจะป้องกันจิตใจที่ผิดปกติไม่ให้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าไม่มีมาตรการกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่จะทำให้เกิดคดีนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องได้ถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้จริงๆจะทำให้ฆาตกรต่อเนื่องพวกมีรสนิยมทางเพศผิดมนุษย์เข็ดหลาบหายไปจากสังคมไม่ให้ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมอีกต่อไป